วัชพืช พืชที่เกิดทุกที่ แต่ไม่มีใครกำจัดได้สักที
เมื่อวานฉันโดนฉีด
ตุย แล้วก็ฟื้น
Come back ค่ะ
ฉันก็เพิ่งโดนเผา
ตุย แล้วก็ฟื้น
ฉันก็เคยมีความฝันนะ ว่าอยากจะเป็นพืชเศรษฐกิจ แต่สังคมไม่เข้าใจ
ตุย <laughs> แล้วก็ฟื้น วนไป
จะทำนาแต่ละทีมันขึ้นก่อนข้าวอีกค่ะ
I'm still alive, honey.
ผมปลูกอ้อยครับ แต่ไอ้วัชพืชนี่สิครับ มันปลูกตัวของมันเองนี่เร็วกว่าอีก ถอนก็แล้ว ฉีดก็แล้ว
ต้องเผาแล้วมั้ง เผาดิมะ
เผาก็แล้ว มันจะกลับมาอยู่ในผมอีก เฮ้ย
ฉีดยาไปอ่ะมันก็ล้มไม่ดูนะครับ แต่พอผ่านไปแป๊บเดียวอ่ะมันก็เงยหน้าขึ้นมายักคิ้วใส่ บางทีผมก็คิดนะมันควรได้รับรางวัลความอดทนแห่งปีอ่ะ
คนก็มีความทุกข์ แต่วัชพืชก็หาทางออกไม่ได้ชีวิตเนี่ยมันมีแต่วงจร งอก ฉีด แกล้งตาย งอก ตายก็ไม่ได้ งอก ก็ไม่อยากงอกแล้ว เหนื่อย
ลองตัวนี้ไหม
งั้นลองนี่แปดสิงห์จบทุกวงจรการงอกของวัชพืช
เราเคยเจอมาแล้วรอบนึง
ตอนนั้นยังไม่ทันงอกเลยอะพวก
ชีวิตวัชพืชอาจไม่มีรอบต่อไป
แปดสิงห์
ลดรอบการงอก ยืดเวลาผลผลิตด้วย
ยาฆ่าหญ้าตราแปดสิงห์